สวัสดีครับ วันนี้พี่โอก็จะพาทุกท่านมาทำต้มซุปเปอร์ตีนไก่แบบแซ่บๆนะครับ เราจะมาเอาใจสายกับแกล้มกันหน่อยนะครับวันนี้
แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมก็มีดังนี้เลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาทำการทำความสะอาดในส่วนของตีนไก่ก่อนนะครับ ตีนไก่วันนี้เราจะใช้ประมาณครึ่งกิโลนะครับ
Okay.
ก็ทำการตัดเล็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราจะใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยเพื่อทำความสะอาด ครับ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไป เราตีนไก่เนี่ยเราจะแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ2นาทีนะครับ พอครบ2นาทีแล้วเราก็จะทำการล้างตีนไก่ด้วยน้ำเปล่านะครับ ประมาณ 2-3 รอบนะครับ เพื่อความสะอาดของตีนไก่ของเรานะครับ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมหม้อนะครับ เราก็จะใส่น้ำในการต้มน้ำซุปประมาณ 1.5 ลิตรนะครับ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะครับ หลังจากนั้นก็จะใส่รากผักชีทุบลงไปประมาณ4ต้น พอน้ำร้อนแล้วก็ใส่คนอร์ซุปก้อนไก่ครับ1ก้อน แล้วเราก็จะปล่อยให้รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วก็เราก็จะใส่ตีนไก่ ลงไปที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับใส่ลงไปให้หมดเลย ครับ จากนั้นเราก็จะรอให้จนกว่าน้ำมันเดือดนะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาต้ม ของสดนะครับ ทุกครั้งจะเกิดฟองอากาศขึ้นมานะครับ เราก็ต้องการตักฟองอากาศเนี้ยออกทิ้งให้หมดนะครับ เพื่อที่ให้น้ำซุปของเรากลมกล่อมนะครับ จะไม่เสียรสชาตินะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เท่านี้ก็โอเคละ ต่อไปก็จะใส่น้ำตาลทราย 1.5 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรส 3 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็จะใส่ซอสหอยนางรม 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะใส่เป็นซีอิ๊วดำนะครับ 2 ช้อนโต๊ะ อันนี้เพื่อเพิ่มสีสันให้กับซุปเปอร์ตีนไก่ของเรานะครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน รอจนกว่าน้ำเดือดนะครับ ถ้าน้ำเดือดแล้วเราก็จะปิดฝานะครับ ตุ๋นไว้ประมาณ 40 นาที ระหว่างรอตุ๋นตีนไก่นะครับ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของเครื่องปรุงรสกันก่อนนะครับ อันนี้ผมจะใช้มะนาวประมาณ 3 ลูกนะครับ แล้วก็หั่นเป็นซีกๆเลยครับ หั่นไปเลย จากนั้นนะครับ เราก็จะมาหั่นในส่วนของ ผักชีฝรั่งนะครับ อันนี้หั่นแค่พอยาวนะครับ แล้วก็หั่นผักชี อันนี้น้ำตาลพออยู่แล้วอันนี้ก็ไว้โรยตอนสุดท้ายนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เราก็จะมาโขลกในส่วนของพริกขี้หนูสวนนะครับก็ใส่ลงไปเลยใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะๆหน่อย แล้วก็จะโขลกให้แค่พอพริกแตกก็พอนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็พอครับ
ว้าว
โอเคพอครบ40นาทีแล้วเราก็จะมาดูไก่ที่เราตุ๋นไว้นะครับ แล้วก็คนเล็กน้อยนะครับ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะฮะ สังเกตดูตีนไก่ของเรานะครับจะดูนุ่มเปื่อยมากเลยนะ จากนั้นนะครับเราก็เตรียมถ้วยนะครับมาปรุงในส่วนของเครื่องปรุงกันก่อนอันนี้ผมก็จะใส่น้ำมะนาวไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ต่อไปก็จะใส่ในส่วนของพริกขี้หนูที่เราโขลกเตรียมไว้นะครับอันนี้คือใส่ไปครึ่งนึงก่อน แล้วก็ถ้าอยากได้เผ็ดก็เติมทีหลังแล้วก็ใส่ตีนไก่ที่เราตุ๋นนะครับใส่ลงไปเลย ใส่เข้าไป โอเคจากนั้นก็ใส่เทน้ำซุปนะครับใส่ลงไป แล้วก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ คนลงไปเลย แล้วเราก็ลองมาชิมรสชาติกันดูนะครับ ก็ยังขาดน้ำปลาผมขอเติมน้ำปลาลงไปอีกประมาณ2ช้อนโต๊ะแล้วกันนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็มาลองชิมดูอีกทีฮะ โอเครสชาติโอเคละแล้วก็ผมก็จะขอเพิ่มพริกขี้หนูสวนลงไปอีกหน่อยนะครับเพื่อความเผ็ดแล้วก็ใส่ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักชีเพิ่มความหอม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต้มซุปเปอร์ตีนไก่แบบแซ่บๆเอาใจสายกับแกล้มสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ